ชุมชนซาเล้ง Trash or Treasure เราเคยลองตั้งคำถามกันไหม ว่าสิ่งที่เรากำลังทิ้งนั้นเป็นขยะจริงๆ หรือยังนำกลับมารีไซเคิลได้อีก การที่เราทิ้งขยะโดยไม่คัดแยกขยะก่อนนี่เอง เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราสร้างขยะ เฉลี่ยถึงคนละประมาณ 1.14 กิโลกรัมต่อวัน และทำให้ประเทศไทยเต็มไปด้วยขยะปริมาณมหาศาล เทียบเท่ากับตึกใบหยก 2-140 ตึกในแต่ละปีเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้ขยะกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ แน่นอนว่าการคัดแยกขยะจะช่วยลดปริมาณขยะล้นเมืองได้ แต่จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าการคัดแยกขยะน่ะไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิด ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นด้วยการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเลย ตามหาตัวเขาได้ไม่ยาก นั่นเขากำลังสำรวจขุมทรัพย์กองขยะอยู่พอดี เขาก็คือเหล่าคนเก็บขยะที่มักมาพร้อมกับซาเล้งคู่ใจ เรียกได้ว่าเป็นกูรูการคัดแยกขยะตัวจริงของประเทศ ซึ่งยืนยันกับเราว่า Your trash is my treasure พี่คนเก็บขยะใจดีบอกว่าตามมาได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแบบนวัตกรรมการคัดแยกขยะ ซึ่งไม่ใช่แค่ทำกันแค่บ้านเดียวนะ แต่ทำกันทั้งชุมชน ชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่ ที่เรากำลังเลี้ยวเข้ามาเยี่ยมเยือนแห่งนี้ ได้ชื่อว่าชุมชนซาเล้ง เพราะยึดอาชีพซาเล้งเก็บของเก่าขายกันแทบทุกบ้าน แถมยังรวมกลุ่มกันแก้ปัญหาปากท้องได้สำเร็จ มาดูสิว่าพวกเขาทำได้ยังไงกัน พี่คนเก็บขยะขอแวะที่ร้านค้า0 บาท และศูนย์วัสดุรีไซเคิลก่อนเลย ที่นี่เราไม่ต้องพกเงินมาก็ได้ เอาตัว หัวใจและถุงใส่วัสดุรีไซเคิลมาก็พอ เพราะแม้ว่าที่นี่จะขายสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนร้านขายของชำทั่วไป แต่เราสามารถนำวัสดุรีไซเคิลมาตีมูลค่าเป็นตัวเงิน แลกเปลี่ยนเอาสินค้าในร้านกลับไปได้เลย กลายเป็นนวัตกรรมทางสังคม ที่ใช้วัสดุรีไซเคิลแทนเงินสดแห่งแรกของประเทศ นอกจากนี้สมาชิกยังแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิลนำมาวางขายในร้านเพื่อเป็นรายได้เสริมได้อีกด้วย ที่สำคัญสมาชิกสามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่ม และลงหุ้นโดยใช้เงินหรือวัสดุรีไซเคิลก็ได้ โดยผลกำไรที่ทางร้านได้จากการซื้อขายวัสดุรีไซเคิลและการซื้อขายสินค้าจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน 50% เป็นงบการพัฒนากิจการของศูนย์ 20% เป็นค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ 15% ปันผลให้สมาชิกผู้ถือหุ้น และอีก 15% ปันผลให้กับสมาชิกที่ซื้อสินค้าในร้านนั่นเอง ชุมชนแห่งนี้ยังมีกองทุนสวัสดิการด้วย เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกออมเงิน โดยใช้วัสดุรีไซเคิลแทนเงินประกันชีวิตวันละ 1 บาท ถ้าใครส่งเงินออมต่อเนื่องกันเกิน 6 เดือน ก็จะได้สิทธิประโยชน์ ครอบคลุมตั้งแต่ด้านสุขภาพ เช่น ป่วยไข้ อุบัติเหตุ คลอดบุตร ด้านฌาปนกิจสงเคราะห์ และด้านการศึกษา ส่วนที่ธนาคารคนจน สมาชิกสามารถออมเงินโดยใช้วัสดุรีไซเคิลแทนเงินได้ โดยวัสดุรีไซเคิลทุกๆ 100 บาท ที่นำมาฝากทางธนาคาร จะสมทบเพิ่มให้ในอัตรา5%และสมาชิกสามารถถอนเงินต้นไปได้เลย เรียกว่าเป็นการชวนคนมาออม และลดขยะรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันก่อนจะกลับบ้านเย็นนี้ พี่คนเก็บขยะขอแวะที่สวนผักคนเมืองและแปลงเกษตรผสมผสานสักหน่อย ที่นี่ปลูกผักปลอดสารพิษ ผักสวนครัว และเลี้ยงปลา ขยะเศษอาหารและขยะเปียกจากแต่ละบ้าน ก็ไม่ต้องทิ้งให้เสียเปล่า เพราะเอามาเป็นปุ๋ยและอาหารสัตว์ได้ และสมาชิกชุมชนนี้เองจะเป็นผู้คอยปรับปรุง ดูแลแปลงเกษตรนี้ร่วมกัน ที่สำคัญ สมาชิกสามารถนำวัสดุรีไซเคิลมาใช้แทนเงิน เลือกช้อปปิ้งพืชผักต่างๆ กลับไปได้ด้วย โดยมีข้อแม้ว่าหยิบไปแต่พอกินเท่านั้นนะ โอ้โห วันนี้พี่เขาไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยจริงๆด้วย ถ้าใครสนใจอยากไปเยี่ยมชุมชนซาเล้งของจริง หรือไปช้อปปิ้งที่ร้าน0 บาท ก็สามารถไปได้ เพราะเขาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน แห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว แล้วเราจะเห็นว่าที่นี่สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง เริ่มจากการสร้างวัฒนธรรมการแยกขยะ และการเห็นคุณค่าของสิ่งของทุกๆชิ้นก่อนทิ้ง สามารถสร้างรายได้จากขยะ ลดภาระค่าครองชีพ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้ขยะได้ ทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม นำไปสู่การจัดการที่เป็นระบบ และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนได้ในที่สุด ที่จริงแล้วในประเทศไทยยังมีวิธีการจัดการกับขยะที่น่าสนใจอีกหลายรูปแบบ อย่างเช่น การจัดการกับขยะมูลฝอยของเทศบาลนครพิษณุโลก ที่เริ่มจากการคัดแยกขยะในชุมชน และกำลังพัฒนาการใช้กระบวนการ MBT หมายถึง การบำบัดเชิงกลชีวภาพ หรือการหมักก่อนแยก ซึ่งจะเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นเชื้อเพลิง โดยมีเป้าหมายไปสู่การเป็น Zero Landfill คือไม่มีขยะที่ต้องใช้หลุมฝังกลบอีกเลย หรือจะเป็นร้านค้าไอเดียเจ๋งๆ อย่าง Refill Station หรือปั๊มน้ำยา ที่ตั้งใจจะลดการซื้อภาชนะพลาสติกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยการให้ลูกค้านำภาชนะเก่ามาเติมสบู่ แชมพู น้ำยาล้างจาน จากที่ร้านแห่งนี้ ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีร้านค้าประเภทนี้มากขึ้น ทั้งในกรุงเทพ เชียงใหม่ และภูเก็ต น่าสนใจและน่าไปลองใช้บริการจริงๆ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เจอแต่คนหันมาใส่ใจกับปัญหาขยะกันทั้งนั้นเลย แล้วพวกเราล่ะ ได้เวลาเริ่มต้นแบบง่ายๆ เพียงหยุดการสร้างขยะเพิ่มโดยไม่จำเป็น คิดสักนิดก่อนจะทิ้งอะไรให้กลายเป็นขยะ เพราะเจ้าสิ่งนั้นอาจจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าได้อีกนานแสนนาน ทีนี้ขยะก็จะไม่ล้นเมืองอีกต่อไป เอาล่ะ ขอตัวไปคัดแยกขยะต่อ ไม่รอแล้วนะ ชุมชนซาเล้ง Trash or Treasure โดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ